ตอนที่สิบห้า แข่งขัน ก่อนถึงวันงานประจำปีเพียงหนึ่งวัน ด้วยเพราะความว่างมากทำให้น้ำหนึ่งมีความตั้งใจที่จะสะกดรอยตามอันดา ระหว่างเดินทางกลับบ้านเขาอยากรู้ชีวิตความเป็นอยู่ของหญิงสาวให้มากขึ้น อยากรู้ว่าเธอพักอยู่ที่ไหน สถานที่พักเป็นแบบไหน อยากรู้ชีวิตส่วนตัวของเธอจริงๆ เขาดักรอจนเธอเลิกงาน และขับรถออกจากบริษัท น้ำหนึ่งตามในระยะที่ไม่ห่างจนเกินไปแต่เธอเองก็ไม่รู้ตัวเลยว่าเธอเองก็ถูกใครบางคนตามมาเหมือนกัน รถเริ่มแล่นออกจากในเมือง จราจรเริ่มบางเบาลง อันดาสังเกตเห็นรถที่ตามมาเป็นรถของน้ำหนึ่งได้สักพักแล้ว ก่อนเธอจะเริ่มสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรถของน้ำหนึ่ง เธอเห็นชายชุดดำสองคนที่ขับมอเตอร์ไซค์ขนาบข้างรถของน้ำหนึ่ง และเหมือนกับว่าคนซ้อนท้ายจะชักปืนออกมาเล็งไปที่น้ำหนึ่ง เสียงปืนดังขึ้นแต่กระสุนนั้นพลาดเป้า น้ำหนึ่งตกใจและหันไปมองข้างกระจก ก็เห็นมอเตอร์ไซค์ขี่มาขนาบข้าง และคนซ้อนยังคงเล็งปืนมาที่เธอ เฮ้ย มาจากไหนวะ ร่างสูงอุทานด้วยความตกใจ ก่อนจะเหยียบคันเร่งขึ้นไปอีก เสียงปืนดังขึ้นอีกครั้ง แต่ครั้งนี้รถของเธอเริ่มส่ายไปมา น้ำหนึ่งพยายามตั้งสติก่อนจะประคองรถให้ขับได้ต่อไป อาริน ตอนนี้อยู่ไหนรีบตามมาช่วยคุณน้ำหนึ่งที เขาขับรถตามพี่มา แต่ตอนนี้กำลังถูกลอบยิง ให้จัดการยังไง แค่สกัดก็พอ อย่าให้ถึงชีวิต รับทราบ อันดาชะลอความเร็วและมองกระจกหลังตลอดเวลา เธอภาวนาให้อรินรีบมาถึงเร็วๆ ก่อนที่น้ำหนึ่งจะเป็นอะไรไป อรินเร่งตามมาจนทัน ก่อนเขาจะชักปืนที่พกไว้ออกมา แล้วยิงเข้าที่ล้อหลังของมอเตอร์ไซค์ที่ปองร้ายน้ำหนึ่งทันที น้ำหนึ่งได้ยินเสียงปืนดังขึ้นก่อนจะเห็นรถของคนร้ายล้มลง และไถลลงกลางทาง ก่อนจะมีมอเตอร์ไซค์อีกคันขับแซงเขาขึ้นไป เสี้ยววินาทีนั้น เขาเห็นสายตาที่มองลอดออกมาจากหน้ากากของหมวกกันน็อก สายตาที่คุ้นเหมือนเคยเห็นมาแล้วครั้งหนึ่ง เขาเผลอคิดถึงสายตาคมของหนึ่งในหญิงสาวชุดดำในคืนนั้น น้ำหนึ่งเมื่อได้สติและรู้ว่าขับหนีออกมาไกลจากพวกนั้นแล้ว เขาจึงเลี้ยวรถจอดเทียบเข้าข้างทางทันทีมันบ้าอะไรวะ ใครมาตามไล่ยิงเราแบบนี้ น้ำหนึ่งล้วงโทรศัพท์มือถือเพื่อจะโทรแจ้งตำรวจ อันดาวนรถย้อนกลับมาเพื่อมาตามหาน้ำหนึ่ง ก่อนจะเห็นรถของอีกคนจอดอยู่ข้างทาง เธอรีบลงไปหาด้วยความเป็นห่วง คุณ อ้าว อันดา มาได้ไงอะ น้ำหนึ่งเอ่ยด้วยความตกใจและแปลกใจเมื่อเห็นหญิงสาวที่เขาสะกดรอยตามมายืนอยู่ตรงหน้า อืม เห็นรถจอดเสียอยู่เลยแวะดู ไม่นึกว่าจะเป็นคุณนะ แล้วรถเป็นอะไรอะ ยางแตกน่ะ กำลังจะโทรเรียกตำรวจพอดี โทรแจ้งประกันก็พอ ตำรวจไม่ต้องหรอก คุณมากับฉันก่อน เดี๋ยวฉันไปส่งคุณที่บ้านละกัน อันดาคว้ามือน้ำหนึ่งขึ้นรถ แล้วขับออกไปจากจุดเกิดเหตุทันที ภายในรถยังคงมีแต่ความเงียบ น้ำหนึ่งก็ยังคงเสียขวัญที่รอดตายมาอย่างหวุดหวิด เกิดอะไรขึ้นกับคุณกันแน่ บอกฉันมาตามตรงนะ แล้วทำไมคุณถึงขับรถมาแถวนี้ คุณขับตามฉันมาใช่ไหม อันดาเอ่ยถามคนที่นั่งเบาะข้างๆขึ้น อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะบอกความจริงไหมเรื่องที่ถูกลอบยิง และเขาพอจะรู้ตัวคนทำไหม นั่นคือสิ่งที่เธออยากได้ข้อมูล เออ คือ หนึ่งตามอันดามาจริงค่ะ คุณอย่าเพิ่งโกรธนะ คือหนึ่งแค่อยากรู้ว่าคุณพักอยู่ที่ไหนเท่านั้นเอง ไม่มีเจตนาอื่นแอบแฝงนะ แต่ระหว่างที่ขับรถอยู่ จู่ๆ ก็มีมอเตอร์ไซค์ขับตามหนึ่งมา แล้วมันก็ชักปืนออกมายิง โชคดีที่ไม่โดน สภาพก็เลยเป็นแบบที่อันดาเห็นนั่นแหละ เออ แล้วเหมือนมีมอเตอร์ไซค์อีกคันมาช่วยหนึ่งด้วยนะ แปลกจริงๆ สายตาคู่นั้นเหมือนหนึ่งเคยเห็น แล้วคุณมีศัตรูที่ไหนบ้าง ที่ถึงขั้นเอาชีวิตแบบนี้ ก็อาจจะมีนะ หัวหน้าเก่าอันดาไง ไอ้มานิด มันคงแค้นหนึ่งที่หนึ่งรู้ความเลวที่มันทำเอาไว้ แล้วคุณจะทำไงต่อไป แบบนี้คุณไม่ปลอดภัยนะ เป็นห่วงหนึ่งเหรอคะ น้ำหนึ่งยิ้มอย่างดีใจที่อันดาเป็นห่วงเธอ ก่อนเสียงท้องร้องของเธอจะดังขึ้นมาอย่างห้ามไม่ได้ อันดาได้ยินแอบอมยิ้มเล็กน้อย ก่อนจะจอดรถเทียบข้างทาง จอดทำไมคะ ฉันว่าคุณคงหิวแล้ว สรุปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วกันนะ ฉันอยากกิน หนึ่งยังไงก็ได้ หนึ่งตามใจอันดาเลย แล้วทั้งสองก็มานั่งทานร้านก๋วยเตี๋ยวข้างทาง น้ำหนึ่งมองอันดาที่ก้มหน้าก้มตาทานมันอย่างอร่อย ก็อดที่จะยิ้มออกมาไม่ได้ นี่เขาเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นเอามากได้ขนาดนี้เลยเหรอ บอกว่าเราหิว ตัวเองหิวมากกว่ามั้งคะ คุณน้ำหนึ่ง มัวแต่มองทำไมไม่รีบกิน เดี๋ยวไอ้พวกนั้นก็ตามมาฆ่าหรอก ก็ได้ก็ได้ กินแล้วกินแล้ว รู้ไหมว่ามีคนบอกว่าอยากกินก๋วยเตี๋ยวกับหนึ่งด้วยนะ ชื่ออะไรนะ คิดไม่ออก อ้อ ชื่ออัน ชื่อคล้ายอันดาเลย แต่นั่นคงอันเฉยๆ อันดาได้ยินน้ำหนึ่งพูด เธอเกือบสำลักเส้นก๋วยเตี๋ยว ไม่ให้เธอตกใจได้ไง เพราะตอนนั้นเธอเคยเพ้อพรรณนาว่าอยากนั่งกินก๋วยเตี๋ยวอาหารโปรดของเธอกับน้ำหนึ่งสักครั้ง ที่แปลกคือน้ำหนึ่งไปรู้มาจากไหน เอ้า ค่อยๆทานสิคะ เดี๋ยวติดคอหมด น้ำหนึ่งรีบหยิบกระดาษทิชชู่และส่งน้ำให้ร่างบางทันที แต่จะว่าไปก็คงไม่ใช่คนคนเดียวกันหรอก ใช่ไหมคะ เพราะเธอคนนั้นบอกว่าเธอไม่กล้าทาน เพราะคงมัวแต่เขินหนึ่ง แต่อันดากับทานมันอย่างเดียวไม่เขินหนึ่งเลยสักนิด คุณพูดอะไร เลิกพูดไร้สาระได้แล้ว รีบๆทานจะได้รีบๆกลับ ฉันอยากกลับไปพักแล้ว เมื่อทานเสร็จ อันดาก็พาน้ำหนึ่งมาส่งที่บ้าน ก่อนเธอจะกลับมายังเซฟเฮาส์และเรียกประชุมย่อยในห้องลับใต้ดินทันที เรื่องที่เกิดขึ้นเย็นนี้ โชคดีที่คุณน้ำหนึ่งไม่เป็นอะไร แต่ทำไมเขาถึงขับรถตามหลังพี่อันดาได้ล่ะ เขาสงสัยอะไรพวกเราหรือเปล่า อรินถามขึ้นมาอย่างสงสัย พี่ว่าไม่นะ ที่เขาตามเพราะเหตุผลอื่น เหตุผลอื่น อะไรคะ ระดาถามบ้าง อืม เขาตามจีบพี่ เขาแค่อยากรู้ว่าพี่พักที่ไหนก็เท่านั้น เลยแอบตามมา เซอร์ไพรส์ นี่เขาชอบพี่อันดาเหรอเนี่ย เจ๋งไปเลย อรินร้องขึ้นด้วยความแปลกใจและตื่นเต้นไปพร้อมกัน เพราะนานทีพี่สาวของเธอจะมีเรื่องความรัก อริน หยุดรอพี่เดี๋ยวนี้นะ รู้ใช่ไหมว่าเรากำลังทำอะไรอยู่ ตราบใดที่ภารกิจยังไม่สำเร็จ เราต้องยิ่งระวังตัวตนของเราให้มากขึ้น อย่าให้คนนอกรู้เด็ดขาด เข้าใจไหม ส่วนเรื่องมือปืนสองคนนั้นถึงไหนแล้วระดา กำลังแกะรอยอยู่ค่ะ พรุ่งนี้น่าจะทราบว่ามันทำงานให้ใคร ดี ถ้าได้ข้อมูลครบ ส่งไปให้ที่สอนอในพื้นที่นั้นให้ออกหมายจับได้เลยนะ บอกว่าคดีนี้ฉันขอเป็นกรณีพิเศษ ได้ค่ะผู้กอง ในเวลาเก้านาฬิกาถือเป็นเวลาเปิดงานกิจกรรมประจำปี ซึ่งจัดขึ้นโดยภาคเช้าและภาคบ่าย เป็นประเพณีการแข่งรถ และช่วงเย็นคืองานจัดเลี้ยงโดยจะเชิญแขกที่เป็นลูกค้า คู่ค้า ผู้ถือหุ้น และพนักงานในบริษัทมาร่วมงาน แล้วการแข่งขันก็กำลังจะเริ่มขึ้น ผู้เข้าแข่งขันเริ่มลงสนามแข่ง เสียงเชียร์ดังเจี๊ยวจ๊าว เมื่อผู้เข้าแข่งขันนั้นทักทายและโบกมือมายังเพื่อนร่วมงานที่มาเชียร์ตนอยู่บนสแตน แชมป์เก่าปีที่แล้วอย่างพี่เต็นหัวหน้าแผนกประกอบอะไหล่ยานยนต์เดินออกมาพร้อมชุดสีแดงเหลือง พร้อมอีกหนึ่งคนที่สร้างความฮือฮาทั่วสนาม เพราะเธอเป็นผู้หญิงที่มาในชุดสีดำขาวที่ใส่แว่นกันแดดเดินออกมาตามๆกัน ยิ่งอยู่ในชุดที่เข้ารูปร่างแล้ว ยิ่งทำให้เธอดูดีและดูเท่เป็นอย่างมาก ก่อนจะเดินไปยังรถหมายเลข ยี่สิบสาม ซึ่งเป็นรถที่เธอชอบ นั่น อลินนี่ น้ำเพชรอุทานออกมา จนน้ำหนึ่งหันมามองเลิกคิ้วขึ้นด้วยความแปลกใจ หืม พนักงานใหม่ที่ว่าน้องเขยพี่นี่เอง พี่น้ำหนึ่ง ไม่ใช่สักหน่อย เขาคงเลิกชอบเพชรไปแล้วล่ะ คนบ้า หายหน้าไปตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เกือบสองอาทิตย์ นี่เธอโกรธฉัน หรือว่าเธอไม่อยากเจอฉันจริงๆ อรินมองขึ้นมายังสแตนและมองไปรอบๆ ก่อนสายตาจะบรรจบกับน้ำเพชรที่มองมายังเธอเช่นกัน ทั้งสองสบตากันอยู่แบบนั้นแต่คนละอารมณ์ คนหนึ่งมองด้วยความรู้สึกผิด และอีกคนมองด้วยความรู้สึกเย็นชาและว่างเปล่า ก่อนอรินจะเข้าไปนั่งในรถและสวมหมวกกันน็อก มือบางจับพวงมาลัยแน่นเพื่อทำสมาธิในการแข่งขัน ในการแข่งขันจะแข่งกัน ยี่สิบ รอบสนาม ใครทำเวลาได้ดีที่สุดเข้าเส้นชัยก่อนก็คือผู้ชนะ รถในสนามแข่งมีมากกว่า สี่สิบ คัน เสียงสัญญาณดังขึ้น รถในสนามต่างสตาร์ทออกตัวทันที การแข่งขันเมื่อมาถึงครึ่งทางของเส้นชัยแล้ว รถในสนามลดจำนวนน้อยลง ในสนามตอนนี้ที่วิ่งเกาะกลุ่มนำห่างออกมาจากรถคันอื่นๆ ก็มีประมาณ ห้าถึงหก คัน ตอนนี้มีอยู่ห้าคันที่ตามกันมาติดๆนะครับ คันแรก รถหมายเลข ศูนย์เจ็ด แชมป์เก่าของเรา ตามมาด้วยหมายเลข ยี่สิบสาม ศูนย์เก้า สิบเก้า และ สิบเอ็ด ครับ มาลุ้นกันที่เหลืออีกเจ็ดรอบสนามสุดท้ายว่าใครจะเป็นแชมป์ในปีนี้กันครับ เก่งไม่เบานะ คนที่ชื่ออลินอะ นี่ยักรู้ว่าเขาก็ขับรถแข่งเป็นนะ ไม่รู้สิคะ เพชรไม่ได้สนใจ แม้จะพูดแบบนั้นไป แต่ในใจก็ประหลาดใจอยู่ไม่น้อย ที่อรินขับรถในสนามได้ดีขนาดนี้ ก่อนเธอจะดีใจจนลุกขึ้นยืน พร้อมปรบมือทำเสียงวี้ดว้ายอย่างลืมตัว เมื่อรถหมายเลข ยี่สิบสาม แซงขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่ง เอาแล้วครับ รถหมายเลข ยี่สิบสาม ขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งแล้วครับ แซงแชมป์เก่าของเราเมื่อปีที่แล้วขึ้นไปแล้ว งานนี้สนุกแน่นอน เบาๆหน่อย รู้แล้วว่าแอบเชียร์เขาอยู่อะ ถ้าพี่ลงแข่งปีนี้ อยากรู้จริงว่าน้องสาวพี่จะเชียร์ใคร พี่น้ำหนึ่ง ทำไมชอบล้อเพชรอยู่เรื่อยอะ เดี๋ยวจะงอนไม่คุยด้วยเลย ล้อแค่นี้ ทำไมต้องคิดจริงจังอะ หรือแอบคิดจริงๆฮะ ในที่สุดก็ถึงสองรอบสุดท้ายของการแข่งขัน รถหมายเลขเก้าแซงขึ้นมาเป็นอันดับที่สอง ตามเลข ยี่สิบสาม มาติดๆ เอาแล้วครับ หมายเลข ศูนย์เก้า ขึ้นมาเป็นอันดับสองแล้ว แชมป์เก่าของเราตกไปอยู่อันดับสามแล้วครับ รถสองคันเริ่มทิ้งระยะห่างคันอื่นๆ มันน่าตื่นเต้นจริงๆ ความรู้สึกเหมือนได้ดูตำรวจไล่จับผู้ร้ายเลย ว่าไหมครับท่านผู้ชม มาดูกันว่าใครจะเฉือนเข้าเส้นชัยและคว้าที่หนึ่งไปครอง <laughs> ใครว่าตำรวจไล่จับผู้ร้ายล่ะ แต่เป็นตำรวจไล่ตำรวจต่างหากเล่า คุณพี่คะ ผู้มาใหม่ทั้งสองเข้ามานั่งในที่ของตัวเอง ก่อนน้ำหนึ่งจะหันมาทักเมื่อได้ยินทั้งสองคุยอะไรกัน คุณป้าพูดว่าอะไรนะคะเมื่อกี้ เปล่าจ้ะเปล่า เพชรรู้ไหมว่ารถหมายเลขศูนย์เก้าใครเป็นคนขับ ไม่รู้สิคะ ตอนเข้ามาในสนามก็เห็นใส่หมวกกันน็อกแล้วอะ ไม่รู้เป็นใครเหมือนกัน จังหวะโค้งสุดท้ายอรินมองกระจกข้างแล้วเขาปิดทางเพื่อไม่ให้คันหลังแซงได้ งานนี้แชมป์เป็นของเขาแน่นอน ถ้าจะแซงก็เป็นเลนนอกเท่านั้นแหละ แต่ไม่มีใครทำเพราะมันมีความเสี่ยงสูงที่จะทำให้รถหลุดโค้ง เฮ้ย เอาจริงเหรอวะ บ้าชิบหาย ใครวะ รถหมายเลขศูนย์เก้าจะขึ้นแซงเลนนอก มาดูกันว่าจะสำเร็จไหม จะชวดหรือจะซิ่งขึ้นแซง แซงได้แล้วครับ น่าอัศจรรย์จริงๆ มาดูว่า สี่ร้อย เมตรสุดท้ายใครจะเข้าเป็นที่หนึ่ง เพียงเสี้ยววินาทีที่รถหมายเลขศูนย์เก้าแซงรถของอลินมาได้ สี่ร้อย เมตรสุดท้าย ก็ไม่ไกลเกินเอื้อมที่อลินจะแซงคืน สุดท้ายรถหมายเลขศูนย์เก้าก็ตัดหน้าเข้าเส้นชัยไปได้อย่างสวยงาม Game over ผู้ชนะการแข่งขันในปีนี้ได้แก่รถหมายเลขศูนย์เก้า ตามมาด้วยอันดับสองหมายเลขยี่สิบสาม และศูนย์เจ็ด ตามลำดับครับ มาดูกันว่าใครคือผู้ชนะในวันนี้ มาเมื่อจริงๆครับ เมื่อรถหมายเลขศูนย์เก้าจอดสนิท อลินก็มาจอดเทียบใกล้ๆ เขาอยากจะเห็นหน้าคนที่ชนะเธอเหมือนกันว่าเป็นใคร สักพักประตูรถก็ค่อยๆเปิดออกมา คนในรถที่ใส่ชุดสีแดงขาวค่อยๆก้าวออกมาก่อนจะยืนเต็มตัว แล้วถอดหมวกกันน็อกออก เผยให้เห็นใบหน้าสวยที่มีรอยยิ้มจนตาหยีด้วยความดีใจ อารินเห็นใกล้ๆถึงกับร้องลั่น รวมถึงคนในสนามแข่งที่คอยลุ้นว่าคนคนนั้นคือใคร พี่อันดา โว้ย อารินตกใจที่คนคนนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอ ก่อนจะวิ่งเข้าไปหาแล้วกอดร่างบางทันที พี่อันดานี่เอง นึกว่าใคร ลงแข่งทำไมไม่บอกกันบ้างอะ บอกแล้วจะสนุกเหรอ ฝีมือไม่ตกนะ แต่ถ้าอยากชนะพี่ไปฝึกมาใหม่ โห ชนะแล้วคุยจังนะ ฝากไว้ก่อน นัดหน้าจะล้างตาให้ได้ ผู้ชนะเป็นสาวสวยซะด้วยครับ เธอสุดยอดจริงๆในวินาทีสุดท้าย ใครอยากรู้จักสาวสวยที่ได้แชมป์ในครั้งนี้บ้างครับ เธอคือพนักงานจากแผนกสต็อกสินค้า และสาวเท่ที่ได้อันดับสองคือพนักงานจากแผนกประกอบอะไหล่ยานยนต์ ทั้งสองเป็นพนักงานจากบริษัทเกิกชัยกรุ๊ปครับ น้ำหนึ่งและน้ำเพชรมองทั้งสองในสนามที่กำลังกอดกันด้วยความดีใจ น้ำหนึ่งมองอย่างแปลกใจว่าทั้งสองรู้จักกันในสถานะไหน ส่วนน้ำเพชรกลับรู้สึกเจ็บแป๊บในใจกับสิ่งที่เห็น ว่าอรินเป็นคนเข้าไปกอดผู้หญิงคนนั้น และดูมีความสุขอย่างมาก แค่เห็นใจก็รู้สึกชาและอยากร้องไห้ แต่ก็ร้องไม่ออก นี่เธอเป็นอะไร ทำไมมันรู้สึกทรมานแบบที่ไม่เคยเป็นมาก่อน อริน เธอกับผู้หญิงคนนั้นเป็นอะไรกัน ทำไมฉันไม่ชอบความรู้สึกนี้เลย น้ำเพชรยืนมองสองคนในสนามด้วยความรู้สึกหน่วงๆ เธอไม่อยากคิด ไม่อยากรู้สึก และไม่อยากยอมรับว่าเธอรู้สึกดีกับอีกคน ตอนที่สิบหก Ten Thousand Hours ขอเชิญคุณน้ำหนึ่ง รองประธาน และคุณน้ำเพชร กรรมการผู้บริหาร บริษัทเกิกชัยกรุ๊ป ขึ้นมามอบรางวัลให้นักแข่งรถบนเวทีด้วยครับ น้ำหนึ่งและน้ำเพชรเดินขึ้นไปก่อนจะมอบช่อดอกไม้แสดงความยินดีกับทุกคนที่เข้าร่วมแข่งขัน น้ำหนึ่งยื่นดอกไม้ให้กับแชมป์ของปีนี้ เขาส่งยิ้มให้เธออย่างดีใจ ไม่นึกเลยว่าคุณจะแอบลงแข่งด้วย ถ้าหนึ่งรู้ว่าเป็นคุณตั้งแต่แรก คงเชียร์จนเสียงไม่มีแล้ว ยินดีด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ รางวัลพิเศษที่หนึ่งประกาศออกไป คุณอยากขออะไร บอกหนึ่งได้เลยนะ ไว้คิดออกจะบอกตอนเย็นแล้วกันนะคะ และน้ำเพชรก็เป็นคนมอบดอกไม้ให้กับผู้ที่ได้อันดับสอง นั่นก็คืออลิน น้ำเพชรส่งดอกไม้ให้ ยินดีและดีใจด้วยนะ ขอบคุณค่ะ ใบหน้าที่เรียบเฉยของอลินทำให้น้ำเพชรหน้าเจื่อนลงทันที เขาเย็นชาใส่เธอ ความน่ารักทะเล้นและความกวนๆของเขาที่เคยมีมันหายไปแล้ว เหลือเพียงความเฉยชาที่มอบให้เธอในวันนี้ ในเวลาต่อจากนี้ น้ำหนึ่งขอเชิญแขกคนสำคัญที่ท่านได้ให้เกียรติมาร่วมงานในครั้งนี้ คุณหญิงอาลีและคุณหญิงวิการดา เจ้าของห้างสรรพสินค้าชั้นนำของประเทศ พี แอนด์ พี Center ได้ขึ้นมามอบเงินรางวัลและถ้วยรางวัลให้แก่ผู้ชนะอันดับหนึ่ง สอง และสามด้วยนะคะ น้ำหนึ่งได้ประกาศชื่อท่านผู้หญิงทั้งสองเพื่อเป็นเกียรติในการมอบรางวัลในครั้งนี้ ก็สร้างความแปลกใจและสร้างความสนใจให้แก่ผู้ที่มาร่วมงานเป็นอย่างมาก เพราะไม่มีใครไม่รู้จักท่านผู้หญิงทั้งสอง คนที่มึนที่สุดก็คงเป็นอันดาและอลินที่ทำหน้าไม่ถูก แต่ก็พยายามยิ้มออกมาอย่างปกติ เก่งมากนะจ๊ะลูก คุณหญิงอารีกระซิบเบาๆ ก่อนจะหอมแก้มอันดาไปฟอดหนึ่ง ก่อนคุณหญิงวิการดาจะตามมามอบเงินรางวัลให้ แล้วสวมกอดหลานสาวสุดที่รัก เก่งที่สุดเลยจ้ะ หลานรัก หลานป้าเก่งที่สุดแล้วนะ คุณหญิงอารีกระซิบเบาๆให้กับอลิน ก่อนจะสวมกอดอย่างเอ็นดู ตามด้วยคุณหญิงวิการดาที่เดินมาหยุดตรงหน้าอลิน ก่อนจะยิ้มให้ด้วยความรัก ลูกเก่งที่สุดสำหรับแม่แล้วนะคะ ฮะ ลูก แม้จะเป็นเพียงเสียงกระซิบ แต่เต็นที่ยืนอยู่ข้างอลินได้ยินที่คุณหญิงวิการดาพูดกับลูกน้องของเขา จนเขาสับสนว่าสิ่งที่ได้ยินมันคืออะไร คุณหญิงวิการดาเข้าสวมกอดอลินอย่างรักใคร่ พร้อมหอมแก้มลูกสาวสุดที่รักเบาๆ ทั้งหมดนี้สร้างความตกใจให้กับคนในงานที่มองอยู่ แต่ก็ไม่มีใครรู้และได้ยินว่าท่านผู้หญิงทั้งสองนั้นพูดอะไรกับผู้หญิงที่ได้รับรางวัลบนนั้น การกระทำนั้นสร้างความแปลกใจให้กับน้ำหนึ่งและน้ำเพชรเป็นอย่างมาก สองพี่น้องหันมามองหน้ากันอย่างเข้าใจในความสงสัย งานตอนเย็นเริ่มขึ้น ภายในลานสนามหญ้าหน้าบริษัท พนักงานต่างฉลองกันอย่างสนุกสนาน มีอาหารเครื่องดื่มและดนตรีให้ฟังอย่างรื่นรมย์ อันดาและอลินนั่งโต๊ะด้วยกัน และพนักงานคนอื่นอีก หกถึงเจ็ด คน ส่วนน้ำหนึ่งและน้ำเพชรนั่งโต๊ะร่วมกับผู้บริหารคนอื่นๆ น้ำหนึ่งมองอันดาตลอดเวลา เขาแอบส่งยิ้มให้เธอเป็นระยะระยะ เวลาสาวเจ้าหันมาสบตาบ้าง ส่วนน้ำเพชรก็คอยแอบมองอรินเช่นเดียวกัน มองอลินที่มีความสุขกับคนอื่นๆ แต่เมื่อหันมาสบตากับเธอกลับทำหน้าเฉยชา แววตาว่างเปล่านั้นทำให้เธอรู้สึกเจ็บที่หัวใจขึ้นมาทันที จนอยากจะหนีออกไปจากตรงนี้ ทำไมมันรู้สึกแย่ได้มากขนาดนี้ก็ไม่รู้ ต่อไปนี้เป็นช่วงเวลาพิเศษเลยก็ว่าได้นะครับ ไหนใครอยากเห็นคุณน้ำหนึ่งของเราขึ้นมาร้องเพลงบ้างครับ ส่งเสียงหน่อย อ้า คุณน้ำหนึ่ง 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 คุณน้ำหนึ่งจะว่ายังไงครับ แฟนคลับเรียกร้องใหญ่แล้ว น้ำหนึ่งลุกขึ้นและเดินขึ้นไปบนเวทีก่อนจะขอยืมกีตาร์โปร่งจากนักดนตรีมา แล้วนั่งเก้าอี้ตัวสูงพร้อมไมค์ที่อยู่ตรงหน้า เพลงที่ฉันจะร้อง ฉันอยากบอกให้ใครคนนั้นรู้ และหวังว่าเธอคนนั้นจะรู้ตัวนะคะ ว่าฉันหมายถึงเธอ ใครร้องได้ช่วยร้องหน่อยนะคะ น้ำหนึ่งมองลงมาที่อันดา เขาจ้องมองเธอและยิ้มตลอดเวลา หวังที่จะให้เธอรับรู้ว่าเขาหมายถึงเธอ นิ้วเรียวเริ่มเคาะจังหวะ ก่อนจะเริ่มร้องด้วยน้ำเสียงที่ละมุนชวนเพ้อฝัน น้ำหนึ่งร้องจบ เสียงปรบมือและเสียงกรี๊ดดังลั่น บางคนถึงกับอินและอิจฉาคนที่น้ำหนึ่งร้องเพลงให้ อันดาหน้าแดงด้วยความเขิน ที่จู่ๆก็ถูกร่างสูงบอกรักทางอ้อม แต่ก็ยังทำหน้าเก๊กขรึมใส่ พยายามไม่แสดงอาการออกมาให้รู้ อิจฉาคนโดนบอกรักจัง เนอะ พี่อันดา อะไร อย่ามาพูดมั่วๆนะ ไม่ใช่สักหน่อย ดีใจก็บอกว่าดีใจสิ จะมาเก็บอาการไว้ทำไม เดี๋ยวก็กระอักตายหรอก เพราะความเขินมันล้นออกมา <laughs> ไปห้องน้ำแป๊บนะ จะไปไหนก็ไปเลย อันดาเหวี่ยงใส่อรินทันที นี่มันล้อเธอจนทำตัวไม่ถูกแล้ว ไอ้น้องบ้า ได้ทีแซวใหญ่เลยนะ ฝากไว้ก่อนเถอะ อรินออกมาเข้าห้องน้ำ ซึ่งห่างออกมาจากงานเลี้ยงเล็กน้อย เขาเข้าห้องน้ำเสร็จ ก่อนจะมองในกระจกจึงเห็นว่าผู้หญิงที่ยืนถัดไปและกำลังล้างมือเช่นเดียวกับเธอนั้น คือน้ำเพชร เขาเผลอจ้องในกระจกอยู่นาน ก่อนหญิงสาวที่เธอมองผ่านกระจกบานใหญ่นั้นจะเงยหน้าขึ้นมา และสายตาทั้งสองก็สบกันผ่านกระจกบานใหญ่นั้น เวลาหมุนไปช้าๆ เหมือนความรู้สึกถูกถ่ายทอดออกมาจากสายตาของทั้งคู่ มันรู้สึกหน่วงและอึดอัดไปหมด ก่อนอลินจะเป็นฝ่ายหลบสายตาก่อน และพร้อมที่จะก้าวออกไปจากตรงนั้น เดี๋ยวก่อนสิ คุยกันก่อนได้ไหม คุณมีอะไรคุยกับฉันหรอคะ คุณน้ำเพชร น้ำเพชรไม่ตอบอะไร ก่อนจะกึ่งลากกึ่งจูงอีกคนให้มายังมุมที่ไร้คนพลุกพล่านเพื่อปรับความเข้าใจ อลิน เธอเป็นอะไร ทำไมถึงต้องทำตัวเย็นชาใส่ฉันด้วย คุณน่าจะรู้เหตุผลอยู่แล้วนะคะ ว่าที่ฉันทำมันเพราะอะไร หรือคุณลืมไปแล้ว ว่าคุณพูดอะไรกับฉันไว้บ้าง ฉันจะได้ทบทวนให้คุณฟังอีกรอบ แต่มันไม่จำเป็นต้องทำถึงขนาดนั้นป่ะ แล้วคุณจะให้ฉันทำตัวยังไงคะ ฉันเองก็ไม่เข้าใจคุณหรอกนะ ว่าต้องการให้ฉันทำตัวยังไง พอฉันสนใจคุณ คุณก็พูดเหมือนให้ฉันตัดใจ เพราะคนอย่างฉันไม่มีทางที่คุณจะมองอยู่แล้ว พอฉันตัดใจไม่ไปยุ่งเกี่ยวกับคุณ คุณก็มาว่าฉันทำตัวเย็นชากับคุณ แล้วคุณจะให้ฉันกลับไปพูดคุยกับคุณ แบบคนไม่ได้คิดอะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันทำมันไม่ได้หรอกค่ะ ขอโทษด้วย ใช่ ฉันต้องการให้เธอเลิกเมินฉัน เลิกเย็นชาใส่ฉัน ฉันอึดอัดนะ ที่เธอทำตัวแบบนี้ คุณมันเห็นแก่ตัว คิดถึงแต่ตัวเอง ไม่คิดถึงความรู้สึกคนอื่นบ้างเลย ว่ามันจะเจ็บปวดแค่ไหน ที่ต้องแกล้งทำว่าไม่คิดอะไร ฉันขอโทษที่ทำให้ไม่ได้ ฉันขอตัวก่อนนะคะ อรินหยุดเดินทันที เมื่ออีกคนกำลังกอดเธอจากด้านหลัง แล้วเอาหัวซบลงแผ่นหลังกว้างของเธอ ความเปียกชื้นอุ่นๆ ซึมซับลงเนื้อผ้าของเธอ ยิ่งเธอทำแบบนี้ เขายิ่งสับสนในสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างมาก หญิงสาวคิดอะไรอยู่ ทำไมถึงทำกับเธอแบบนี้ อย่าเดินจากฉันไปได้ไหมคนบ้า เธอจะทำแบบนี้กับฉันไม่ได้นะ รู้ไหมว่าฉันกินไม่ได้นอนไม่หลับ เพราะคิดถึงแต่เรื่องของเธอ ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเพราะอะไร รู้แต่ว่าฉันไม่ชอบที่เธอทำตัวเย็นชาแบบนี้ใส่ฉัน มันเจ็บปวดมากเข้าใจบ้างไหม น้ำเสียงสั่นเครือถูกเปล่งออกมาอย่างอดกลั้น เธอไม่ไหวแล้วจริงๆ ที่จะเป็นแบบนี้ต่อไป จนอลินได้ฟังก็ถึงกับตกใจเช่นกัน สิ่งที่คุณพูดมันจริงเหรอ อืม และคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าสิ่งที่คุณรู้สึกมันคืออะไร อืม อลินแกะมือน้ำเพชรออก แต่ก็ยังกุมมือนั้นไว้อยู่ เขาหันหน้ามาประจันหน้ากับร่างบาง ก่อนจะหายใจเข้าลึกๆ แล้วค่อยๆผ่อนลมหายใจออกยาวๆ แววตาดูอ่อนลง เมื่อเห็นคนตรงหน้าเต็มไปด้วยคราบน้ำตา เขาอดที่จะใจแข็งใส่เธอไม่ได้อีกแล้วสินะ ถ้าคุณไม่รู้ ฉันจะบอกคุณเอง พูดจบ อลินก็ค่อยๆเอามือจับที่ปลายคางของน้ำเพชรและเสยขึ้นเล็กน้อย สายตาทั้งสองประสานเข้ากันด้วยแววตาที่วูบไหว ก่อนเขาจะก้มลงจูบร่างเล็กอย่างทนุถนอม ความอบอุ่นแทรกซึมเข้าไปข้างในหัวใจของทั้งสอง ปฏิเสธไม่ได้เลยว่ามันรู้สึกดีมากๆ น้ำเพชรหลับตาพริ้ม พร้อมตักตวงความหวานที่ร่างโปร่งมอบให้ แขนทั้งสองข้างของเธอเผลอยกคล้องคอร่างโปร่งอย่างหาที่ยึดเหนี่ยวไว้ ก่อนร่างโปร่งจะเลื่อนมือทั้งสองข้างโอบกอดเอวบางเอาไว้ พร้อมดึงมาจนแนบชิดติดกับร่างกายของเขาให้มากขึ้น อื ห้วงเวลาที่แสนพิเศษค่อยๆหมดไป เมื่อร่างเล็กเริ่มหายใจไม่ออก อรินถอนจูบออกอย่างนึกเสียดาย ทั้งสองสบตากันอีกครั้ง จนน้ำเพชรรู้สึกตัวและเขินอายร่างโปร่ง อรินยิ้มให้เธออย่างแสนรัก แต่ก็แฝงด้วยความเคอะเขินด้วยเช่นกัน ก่อนเขาจะใช้นิ้วโป้งเกลี่ยน้ำตาที่เปื้อนเกอะอยู่ที่ใบหน้าสวย บ้าจริง นี่เราทำอะไรลงไป แต่ทำไมมันรู้สึกดีมากขนาดนี้ เหมือนดอกไม้ที่ได้รับน้ำจนรู้สึกอิ่มและเบ่งบาน เหมือนหัวใจที่ห่อเหี่ยวกลับมาเต้นโครมครามแทบจะหลุดออกมา ตอนนี้เข้าใจหรือยังคะว่าคำตอบคืออะไร ถ้าคุณยังไม่เข้าใจ ฉันทำให้อีกรอบก็ได้นะ ไม่ ไม่ต้องค่ะ น้ำเพชรมองตาร่างโปร่ง เธอเข้าใจในสิ่งที่ค้างคามานาน เธอเลื่อนมือประคองหน้าร่างโปร่ง ก่อนจะเขย่งเท้าขึ้น แล้วจูบที่ริมฝีปากบางของอีกคนเบาๆ คำตอบนั้น ฉ-ฉัน เอ่อ เพชรรู้แล้วค่ะ น้ำเพชรเรียกชื่อตัวเองแทนคำว่าฉัน ก่อนจะยิ้มกว้างและก้มหน้าลงไม่กล้าสบตา แล้วก็รีบเดินเข้าไปในงานทันที ปล่อยให้ร่างโปร่งยืนอึ้ง ยิ้มค้างอยู่แบบนั้น เมื่อนึกถึงช่วงเวลาเมื่อครู่ที่เหมือนราวกับฝันไป โอ๊ย ไอเป็นบ้า นี่เราชอบเขาจริงๆใช่ไหม ที่ผ่านมาเราชอบเขาใช่ไหม มันรู้สึกดีมากๆ และต่อจากนี้ฉันจะสู้หน้าเธอได้อย่างไรเนี่ยลิน นี่คุณน้ำเพชรชอบเราแล้วใช่ไหม ที่เธอทำเมื่อกี้ คือเธอชอบเราแล้วจริงๆใช่ไหม Yes ดีใจโว้ย อลินมองหญิงสาวที่ทำเขาตกหลุมรักซ้ำแล้วซ้ำอีกวิ่งเข้าไปในงาน หัวใจของเขามันกระชุ่มกระชวยอย่างบอกไม่ถูก มันดีจริงๆแหละ และเขาก็หยุดไม่ได้แล้วที่จะเก็บความรู้สึกนั้นไว้เพียงคนเดียวโดยไม่ทำอะไรเลย จากนี้ไปเขาจะทำตามหัวใจ แม้จะต้องเจออะไร เขาก็พร้อมที่จะเสี่ยง พี่อันดา ฉันขอโทษนะ ที่ฉันรักคุณน้ำเพชร ขณะที่ภารกิจยังไม่สำเร็จ เสียงวัตถุบางอย่างวิ่งผ่านหน้าอรินไป แล้วปักเข้าที่ต้นไม้ใกล้ๆ ก่อนอรินจะเข้าไปดูด้วยสัญชาตญาณตำรวจ เป็นลูกดอกที่ยิงมาพร้อมกับโพยกระดาษเล็กๆที่เขียนเอาไว้ ระวัง สองพี่น้องเกิกชัยกุลอยู่ในอันตราย อรินอ่านข้อความนั้นเสร็จ ก็หันซ้ายขวาเมื่อมองว่าใครเป็นคนส่งมา แต่ก็พบความว่างเปล่า มีเพียงความมืดที่ปกคลุม สีหน้าจากที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข แปรเปลี่ยนเป็นใบหน้าที่เครียดและวิตกกังวล คนที่ส่งมาต้องรู้ความเคลื่อนไหวหรืออะไรบางอย่างแน่นอน และที่แน่ๆ เขาเจาะจงบอกเธอ แสดงว่าคนคนนั้นย่อมรู้ว่าตัวตนที่แท้จริงของเธอเป็นใคร คุณน้ำเพชร ฉันจะไม่ยอมให้คุณตกอยู่ในอันตรายเด็ดขาด แม้ฉันต้องแลกด้วยชีวิตฉันก็ยอม